สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Cafe Horo ค่ะ คลิปนี้อ่านดวงการงานแล้วก็การเงินประจำช่วงเดือนมิถุนายน 2568 นะคะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมดูหน้าไพ่ก่อนเนาะ หน้าไพ่ที่พี่หมอได้ทำการสับไพ่แล้วก็หยิบรอชาวลัคนาราศีพฤษภที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือการงาน ส่วน part การเงินเดี๋ยวเราจะหงายไพ่กันทีหลังนะคะ ก็ไพ่ทั้ง 10 ใบของการงานนะคะ ประกอบไปด้วยไพ่ Tower นะคะ 1 ดาบ 8 เหรียญ The Sun Queen ไม้ The Fool 5 ไม้ 7 ไม้ Queen ถ้วย แล้วก็ตามมาด้วยไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ The Fear นะคะ เรามาดูกันที่ งานประจำก่อนเลยสำหรับคนที่ทำงานประจำไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท หรือว่าข้าราชการใดๆนะคะรัฐวิสาหกิจใดๆ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนที่มีโอกาสจะเจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ใช้คำว่าเราควบคุมมันไม่ได้แน่ๆสถานการณ์นี้ และจะต้องเตรียมตัวรับมือ เช่นนะอันดับแรกเลยที่พี่หมอมองเห็นคือองค์กรของคุณนะคะบริษัทของคุณเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง โครงสร้างนะคะมีการ ปรับเปลี่ยนบางอย่างในองค์กรขึ้นมาแบบกระทันหัน เช่น เปลี่ยนหัวหน้า เปลี่ยนผู้บริหาร พอเปลี่ยนแล้วแน่นอนเขาเข้ามาแล้วเปลี่ยนทุกอย่าง มันจะกระทบกับชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างแน่นอนนะคะ ก็จะทำให้หน้าที่ที่คุณได้รับผิดชอบเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะคะ หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนวิธีการในการทำงาน ซึ่งเดิมคุณจะต้องทำด้วยวิธีนี้อย่างเงี้ยค่ะ แต่พอ สถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นเนี่ย ชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะต้องเปลี่ยนวิธีการทำงานตามไปด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ ในช่วงเดือนมิถุนาชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆท่านเนี่ยมีโอกาสของการได้รับหน้าที่ใหม่โดยที่ตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมนะ จริงๆเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ทั้งดีและไม่ดีแล้วกันนะคะในครั้งเดียวอะ อย่างบางคนเขามอบหมายให้คุณทำอันเนี้ยทำโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่แบบ ใครเห็นก็อยากทำแต่ว่าตัวของคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากอะไม่เคยทำ แบบนี้มาก่อนไม่เคยรับผิดชอบ โปรเจกต์นี้แผนงานโครงงานประมาณนี้มาก่อนเลยเราจะทำได้ไหมใช้คำว่าเราไม่พร้อมนั่นเองนะคะ แต่ถามว่าเราปฏิเสธการทำได้ไหมมันก็ปฏิเสธไม่ได้นะมันเหมือนกับการที่เขาให้คุณทำเนี่ยเขาต้องการทดสอบว่าคุณเนี่ยสามารถทำได้ไหมมีศักยภาพมากพอที่จะทำไหมนั่นเองนะคะจริงๆอ่ะไพ่เขาบอกว่าลัคนาราศีพฤษภถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคุณจะทำได้ทุกอย่าง นะคะ มีความเชื่อมั่น มีความอดทน มีความพยายามทุกอย่างที่คุณจะต้องเจอในช่วงเดือนพฤษภาขออภัยค่ะ มิถุนาเนี่ย คุณทำได้แน่นอนนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกค่ะ ส่วนใครที่กำลังมีความคิดอยากจะลาออกนะคะ ก็ มันเหมือนเหตุการณ์ในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ย มันจะยิ่งไปกระตุ้นความคิดนั้น <laughs> ของชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่เหมือนกันนะ บางคนรู้สึกแบบเบื่อเบื่อหน่ายๆองค์กรอยู่แล้วเป็นทุนอย่างเงี้ยค่ะ พอองค์กรเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในช่วงเดือนนี้แบบกระทันหันเนี่ย มันจะยิ่งไปกระทบกับความคิดเนี้ยที่เดิมทีเนี่ยเราเคยมีนะคะ แต่ถ้าถามว่า แล้วควรออกไหมหลายคนก็จะตั้งคำถามแบบนี้กลับมาเนาะ อันนี้ก็มองว่า แนะนำแล้วกันว่าถ้าคุณมั่นใจ มั่นใจว่ามันต้องใช้คำว่ามั่นใจแล้วก็เชื่อใจตัวเองว่าคุณจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าที่เนี่ยคุณมีศักยภาพดีกว่าการอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็แนะนำว่าออกได้นะคะไพ่ก็มีพลังงานนั้นหนุนอยู่นะคะแต่ก็ต้องพูดก่อนนะ ว่าการออกมาเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะคะคุณก็ต้องใช้ความพยายามในการมองหางานใหม่แต่ก็มีโอกาสของการได้งานใหม่ด้วยเช่นกันนะคะเอาเป็นว่าอยู่ที่ความมั่นใจของตัวเองนะว่าจะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหน ง่ายๆแค่นี้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ช่วงนี้ข้อดีของคนทำงานประจำจะมีอยู่ตรงที่คำว่าความโดดเด่นแล้วกันค่ะหลายๆคนจะมีชื่อเสียงจากสิ่งที่ตัวเองเนี่ยทำมาเป็นระยะเวลานานและไอ้ประเด็นนี้แหละที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยถูกผลัก นะถูกผลักดันเข้าไปอยู่ในจุดที่ตัวเองอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมเพียงแต่ว่าในสายตาของคนอื่นเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเจ๋งคุณเก่งคุณมีศักยภาพมากพอก็อาจจะต้องชั่งใจแล้วกันนะคะว่า สิ่งที่คนอื่นมองเรากับตัวตนที่เรารู้สึกว่าเราเป็นเนี่ยเฮ้ยมัน balance กันมันไปในทิศทางเดียวกันไหมถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเขามองว่าเราเก่งแต่ความเป็นจริงเรารู้ตัวเราดีใช่ไหมลองมองว่าไม่นะฉันไม่ได้ขนาดนั้นฉันก็ยังต้อง อดทนนะฉันก็ต้องมีความพยายามฉันก็ต้องไปเรียนรู้มันอะไรอย่างเงี้ยก็ลองถามตัวเองนะคะก็ย้อนกลับไปตรงประเด็นแรกที่พูดก็คือถามตัวเองว่าเราคิดว่าเราไหวไหมเท่านั้นเองแต่ถ้าถามพี่หมอ ว่าคุณไหว มองว่าชาวลัคนาราศีพฤษภทำได้รับมือได้นะคะก็แล้วแต่นะแล้วแต่ว่า เราอยากจะประสบความสำเร็จในลักษณะไหนแบบค่อยเป็นค่อยไปหรือก้าวกระโดดจริงๆจะบอกว่าเดือนมิถุนาเหมือนมันเป็นจังหวะของ ความก้าวกระโดดของบางคนอยู่เหมือนกันถ้าคุณแบบอยาก challenge ตัวเองนะท้าทายตัวเองเนี่ยก็ลองดูนะคะประมาณนี้ต่อมาค่ะสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะคะก็ต้องบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนามันก็มีทั้งจังหวะดีแล้วก็จังหวะที่แบบ อาจจะทำให้ชาวพฤษภเนี่ยรู้สึกหนักใจผสมปนเปกันไปนั่นเองนะ สำหรับใครที่รู้สึกว่างานมันเงียบๆนะช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยมีงานเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในช่วงเดือนมิถุนาก็อยู่ๆเนี่ยก็จะมีคนติดต่อเข้ามาได้โอกาสใหม่มาแบบงงๆนะคะแต่แนะนำว่าให้รีบตัดสินใจอย่าตัดสินใจนานมันต้องตัดสินใจเลยเหมือนแบบพอเขาติดต่อเรามาเนี่ยเราต้องตัดสินใจเลยว่าจะรับหรือจะไม่รับนะคะแล้วก็ ข้อเสียของเดือนมิถุนาเนี่ยนะมองว่า งานที่จะเข้ามาไม่ได้หมายถึงประเด็นเดียวกันกับงานเมื่อกี้นะคือมันอาจจะเป็นอันเดียวกันได้หรือมันจะแบบ ด้วยความที่คุณทำอิสระฟรีแลนซ์งานมันจะมากกว่า1งานอยู่แล้วนะคะความรับผิดชอบก็เอาเป็นว่า บางส่วนแล้วกันเนาะบางส่วนหรือว่าบางงานเนี่ย มันจะเกิดสถานการณ์ที่ มีปัญหาขึ้นมาในลักษณะที่แบบว่าคุณมีปัญหากับลูกค้าหรือว่าทีมงานที่ต้องไปทำงานร่วมกันนะคะเช่นอยู่ๆเขาก็ เปลี่ยนใจกระทันหันไม่ใช่ว่าจะไม่ทำกับเราหรอกแต่ว่า สมมติว่าเขามาจ้างให้คุณเนี่ยทำโลโก้แล้วพี่หมอไปโลโก้อีกแล้วออกแบบโลโก้ขึ้นมาสักโลโก้หนึ่ง เขาเรียกว่ายังไงอะกติกาในการรับงานของคุณเนี่ยเดิมทีนะคุณจะรับงานแบบว่า ออกแบบให้ดูก่อน3แบบสมมุตินะคะ พอคุณทำ3แบบส่งไปเนี่ยตามหลักแล้วเนี่ยเขาก็ควรจะจบอยู่ใน3แบบนั้นใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าคนเนี้ยเขาก็ยังไม่โอเค ยังไม่โอเค อันนี้ก็ต้องมานั่งถามตัวเองแล้วว่าเราพอจะทำให้เขาดูเพิ่มได้ไหมหรืออะไรยังไงลอง คือพี่หมอกำลังจะสื่อว่าพฤษภจะต้องมีแผนสำรองเผื่อไว้ด้วยค่ะเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเหมือนกับ ไม่ง่ายเดือนนี้อาจจะไม่ง่ายโอกาสดีนะมีนะคะยืนยันเลยว่าเดือนเนี้ยมีโอกาสดีๆเข้ามามีงานที่ดูน่าสนใจเป็นโอกาสที่สร้างชื่อด้วยซ้ำไปในบางคนเนี่ยเข้ามาแต่ว่ามันไม่ง่ายเท่านั้นเองไองานเนี้ยไอโปรเจกต์เนี้ย มันจะต้องมีแผนสำรองรองรับไว้ด้วยนะใครทำด้านไหนก็ไปคิดภาพตามว่าอ๋อโอเคมันจะสามารถเกิดได้ในลักษณะนี้นะ ลูกค้าเรานิสัยเปลี่ยนใจซะด้วยสิบางคนเป็น interior ออกแบบดีไซน์ตกแต่งภายในอะไรอย่างเงี้ยแต่งเสร็จยื่นแบบนู่นนี่นั่นลูกค้าไม่ชอบเยอะแยะไปนะคะมันเห็นกันได้ง่ายมากก็เอาเป็นว่าเดือนนี้มันมีสถานการณ์ประมาณนี้ซึ่งเราควบคุมอะไรไม่ได้แน่ๆไพ่ Tower มาเป็นใบแรกเลย เตรียมสิ่งที่เตรียมตัวรับมือกับไพ่ Tower ได้ดีที่สุดคือ plan สำรอง 2 สตินะมันจะช่วยให้คุณเนี่ยเอาตัวรอดกับสถานการณ์ในช่วงเดือนนี้ได้นั่นเองนะคะ นอกนั้นเนี่ยก็มองว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษแล้ว หลักๆคงจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้โดยเฉพาะเกิดจากคนอื่น นั่นก็คือลูกค้าเรานั่นแหละ หรือว่าอาจจะเป็น partner หรือว่า คนที่เราจะต้องดีลงานร่วมกันกับเขานะคะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เดือนนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะ อันดับแรกนะคะ ใครมีหุ้นส่วนหรือต้องทำงานกับคนอื่นเนี่ยแนะนำเลยว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะคะ ระวังเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวนะคะ ระวังในเรื่องของ ผลตอบแทนที่มันดูแบบเสียเปรียบ เราอาจจะต้องเหนื่อยกว่าที่เราจะได้ผลตอบแทนมา โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย แต่เขาได้ผลตอบแทนเท่าเราอะไรเงี้ย หลายๆคนก็มีเกณฑ์นี้เกิดขึ้น นะคะ แล้วก็ คล้ายๆกันกับฟรีแลนซ์และอิสระนิดนึงตรงที่มันจะมีสถานการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ โดยยิ่งถ้าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ยกตัวอย่างคุณมีการตลาดไว้หนึ่งรูปแบบอย่างเงี้ย แต่พอคุณทำไปแล้วตามแผนของคุณเนี่ย ปรากฏว่า เหตุที่มันจะเกิดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แผนของคุณไง มันไปอยู่ที่ คุณตั้งใจว่าคุณทำแผนเนี้ยลูกค้าต้องซื้อแน่นั่นคือสิ่งที่เราคิดใช่ไหมคะ แต่จริงๆเราไม่สามารถบังคับให้เขาซื้อได้ถูกไหม นั่นหมายความว่าแผนของเราอาจจะยังดีไม่พอ เราไปควบคุมหรือว่าเรา ไปจัดการส่วนนั้นไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีแผนสำรอง 1 2 3 4 เนี่ยก็จะแนะนำคล้ายๆกับอาชีพอิสระฟรีแลนซ์แล้วกันเนาะ อันนี้สำคัญมากนะคะ แต่ข้อดีของเจ้าของกิจการก็คือในช่วงเดือน มิถุนาเนี่ยหลายๆคนนะมีเกณฑ์ของการเริ่มคิดไอเดียใหม่ๆออกมา หรือว่ามี การขยับขยายเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็แนะนำว่า ทำได้ถ้าใครมีความคิดนั้นอยู่นะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกแบบ เพิ่งเตือนเนาะว่าลงทุนอะไรกับใครระวังผลตอบแทนนู่นนี่นั่น แต่ไอการขยับขยายที่กำลังจะมีเนี่ยต้องไปลงทุนกับเขานะสิ ควรไหม ก็จะแนะนำแค่ว่าคุยกันให้ดี เพราะดูจากในไพ่แล้วเราเลี่ยง part นี้ไม่ได้ค่ะ เราเลี่ยงการขยับขยาย การเริ่มใหม่ การลงทุนใหม่ไม่ได้เลย แต่เราสามารถที่จะ ระวังนะคะ หรือว่าควบคุมในแง่ของ ความผิดพลาดให้มันน้อยที่สุดเนี่ยเราทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภก็แนะนำว่าถ้าคุณจะต้องขยับขยาย กิจการอะไรสักอย่าง หรือลงทุนอะไรเพิ่มเติมในกิจการของคุณสักอย่างเนี่ย เดือนนี้คุณพยายามใช้สติใช้ความรอบคอบมีแผนสำรอง ย้ำคำว่าแผนสำรองมากๆ ให้มันมีความยืดหยุ่นเข้าไว้ มีแผน A แผน B แผน C อะไรรองรับไว้อย่างเงี้ย มันก็จะผ่านไปได้ นะคะ มันก็จะผ่านไปได้นะ สำหรับคนที่กำลังตกงานนะคะ แล้วก็กำลังมองหางานนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนามีเกณฑ์ได้งานแบบไม่ตั้งตัวด้วยนะ เป็นคนรอบๆตัวเนี่ยแหละ แนะนำเข้ามา แต่ว่างานที่จะได้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่ามันเป็นงานที่คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้เคยคิดอยากลองอยากทำ คือไม่ได้อยู่ในหัวเรามาก่อนเลยเนี่ย แต่อยู่ๆก็มีโอกาสเนี่ยเข้ามา ก็แนะนำว่าให้ลองค่ะ ในไพ่เขาก็บอกให้ลองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือน ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยแต่เราไม่ถนัดอะ ไม่คิดเลยว่าต้องมาทำอย่างนี้ บางคนไม่เคย ขายของ แต่ว่าอยู่ๆมีคนยื่นโอกาสมาว่าลองมาทำไหมอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณก็แบบมันตกงานอยู่อะเนาะ เราเลือกอะไรมากไม่ได้ เราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่เราอยากได้สตางค์ เราอยากได้เงิน อยากมีรายได้ ก็แนะนำว่าควรทำ แล้วจริงๆมันทำแล้วดีด้วยนะ ทำแล้วจากที่คุณรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ เราไม่น่าจะทำงานนี้ได้ กลายเป็นว่าพอได้ทำเนี่ย มัน enjoy นะ มันเข้ากันได้นะคะ ก็ เอาเป็นว่าสำหรับคนที่กำลังตกงานหรือมองหางานเนี่ยมีโอกาสค่ะในการได้เริ่มงานใหม่ เพียงแต่ ไม่ใช่โอกาสที่คาดคิดไว้แต่แรก หรือไม่ใช่ตำแหน่งก็ได้นะไม่ใช่ตำแหน่งที่เรายื่นไปตำแหน่งนึงเขาตอบรับกลับมาอีกตำแหน่งนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ลองทำดูก่อน ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ เชื่อในตัวเองเข้าไว้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เนี่ยพยายามบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภในเรื่องของการงานนะคะ ลำดับถัดมาค่ะการเงินนะ เราจะเข้าสู่การเงินกันนะคะ มาดูกันว่าการเงินนะไพ่ที่พี่หมอได้ทำการเสี่ยงทายหยิบไว้ทั้ง10ใบมีไพ่อะไรบ้างนะคะ ก็มี3ถ้วย1ถ้วย2ดาบ The Fool 2ถ้วย 7ดาบ 4ถ้วย 7เหรียญ Strength และ9ถ้วยค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ ช่วงเดือนมิถุนาเริ่มที่รายรับก่อนนะ จริงๆรายรับในเดือนนี้มันสามารถเข้ามาหาชาวลัคนาราศีพฤษภได้หลายทางค่ะและบางทางเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแบบที่ไม่คาดคิด นะคาดไม่ถึง เช่นแบบได้มาจาก ไปช่วยเพื่อนอะไปช่วยเพื่อนขายงานมาเพื่อนก็ให้มาช่วยแบบไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าเพื่อนก็ให้มาให้เปอร์เซ็นต์แบ่งเปอร์เซ็นต์มานะคะหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ย อ่ะ มี เสื้อผ้าเต็มตู้ไปหมดเลยลองเอาไปเปิดท้ายขายเล่นๆไหมอะไรอย่างเงี้ยนึกจะทำก็ทำขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ นะก็ปรากฏว่าขายได้นะขายได้ขายได้ดีด้วยนะคะเอาเป็นว่ามีโอกาสเกิดรายรับขึ้นมาได้หลายทางอยู่ที่ว่าเราจะทำไม่ทำด้วยนะแต่ถ้าเกิดลงมือทำเนี่ยการเงินมันจะเข้าได้มากขึ้นนะคะ คนที่ทำงานในลักษณะของการทำงานกับเพื่อนหรือว่ามี partner หรือว่ามีหุ้นส่วนเนี่ยมีเกณฑ์ของการที่จะได้เงินจากโปรเจกต์เก่าๆหรือโปรเจกต์เดิมที่เคยทำเคยร่วมมือเคยคุยกันเอาไว้นานแล้วช่วงเดือนนี้มีเกณฑ์เข้ามาค่ะแล้วก็ลูกค้าเก่านะคะที่แบบว่า ตามกันมานานละ ค้าง ไม่ใช่ค้างขออภัย ตามกันในลักษณะที่ว่าเขาเนี่ยแหละติดตามเราเป็นใช้คำว่าลูกค้าเคยเป็นก็ได้นะเคยเป็นลูกค้าเมื่อนานมาแล้วนะคะแต่ว่า ห่างหายกันไปอะไรเงี้ยก็มีเกณฑ์ที่ว่าช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยเขาจะกลับมาสั่งซ้ำหรือบางคนเป็นงานบริการก็กลับมานัดคิวอะไรอย่างเงี้ยกลับมานัด ใช้บริการเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ บางคนทำอาชีพแบบเป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามอย่างเงี้ยมีลูกค้ารายนึงนะตอนเปิดคลินิกใหม่ๆเนี่ยโอ้โหใช้บริการเราทุกอย่างเลยแต่ก็อย่างว่าใครมันจะมาฉีดมาเติมมาทำทุกวันใช่ไหมคะเขาก็ทำเสร็จปุ๊บหายไปอย่างเงี้ยเป็นลูกค้าจ่ายง่ายหมายถึงว่าจ่ายง่ายใช้ง่ายซื้อง่ายขายง่ายอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้องขายงานอะไรเขาเยอะเลย ปรากฏว่าหายไป 4-5 เดือนเดือนเนี้ยเขากลับมาติดต่อนัดจองคิวเข้ามาอะไรเงี้ยมีความเป็นไปได้สูงมากว่าชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆท่านจะได้รับโอกาสประมาณนี้กลับเข้ามานะคะในช่วงเดือนมิถุนายนซึ่งมันก็สร้างรายได้เข้ามาให้เราได้เป็นกอบเป็นกำอยู่พอสมควรนะคะแต่ในส่วนของรายจ่ายค่ะรายจ่ายในช่วงเดือน มิถุนาอันดับแรกที่มองเห็นแบบชัดๆคือเป็นรายจ่ายที่หมดไปกับการเข้าสังคมนะคะไปงานแต่งงานบวชงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยใส่ซองเนี่ยมาเต็มเดือนนี้เตรียมตัวได้เลยนะคะหรือบางคนก็ออกไปพบปะสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงเดือนนี้ก็จะใช้บ่อยหรือบางคนใช้เงินไปกับการสร้าง connection ใหม่ๆขึ้นมาในช่วงเดือนนี้นะคะไปเจอลูกค้าไปขายงานเสียค่าเลี้ยงกาแฟเลี้ยงข้าวลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยจะมีรายจ่ายทำนองเนี้ยเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์ใช้เงินเสียเงินไปกับของที่อยากได้มานานมากๆแบบที่ผ่านมาเนี่ยอดใจกับ สิ่งของเนี้ยมาตลอดไม่ซื้อมาได้ตลอดเวลาแต่มาเดือนนี้มันอดใจไม่ไหวแล้วนะคะมีเกณฑ์แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในลักษณะของค่าใช้จ่ายทั่วไปนะอันนี้พี่หมอไม่ได้พูดถึงอ่ะเพราะว่าทุกๆคนต้องจ่ายอยู่แล้วนะคะค่าน้ำค่าไฟบิลโทรศัพท์นู่นนี่นั่นนะเป็นรายจ่ายปกตินะคะแล้วก็หลายๆคนมีเกณฑ์เสียเงินไปกับ ของสวยของงามหรือว่าอะไรที่มันซื้อเข้ามาซื้อมาไว้กับเราแล้วเนี่ยเรารู้สึก แค่นั่งมองมันเราก็ happy ละได้ใช้มันอยู่บนตัวเราเราก็ happy ละอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ซื้อของทำนองนี้เข้ามาด้วยนะคะ สิ่งที่อยากให้ระวังในรายจ่ายก็คือการใช้เงินแบบไม่คิดนั่นแหละค่ะ ใจเร็วนะตัดสินใจเร็ว F เร็วโอนเร็วเนี่ยนะรายจ่ายเดือนนี้หมดไปกับอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะเช่นกันนะคะก็ ถามว่ามันจะสร้างความเดือดร้อนทางการเงินให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภไหมถ้ามองกันตามหน้าไพ่ยังไม่ได้รู้สึกแบบนั้นค่ะเพียงแต่ energy ที่เห็นคือพอใช้ไปแล้วอะ พอถึงเวลาบางคนทำบัญชีเนาะรายรับรายจ่าย พอสิ้นเดือนมาดูโอ้โหเสียดายไม่น่าใช้เยอะขนาดนี้เลยอะไรทำนองนี้คือมันมีฟีลของความแบบนั่งเสียดายทีหลังนะคะนั่นแปลว่ารายจ่ายส่วนใหญ่คือรายจ่ายฟุ่มเฟือยนั่นเองนะ ในส่วนของโชคลาภค่ะ โชคลาภในเดือนมิถุนาชาวลัคนาราศีพฤษภก็พอมีลุ้นเล็กๆจากการเสี่ยงดวงได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยมีเกณฑ์ได้ ของฟรี นะมาจาก อันเนี้ยบางคนใช้เก่งใช่ไหมล่ะใช้เงินซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นได้ของสมนาคุณเข้ามาช่วงเดือนนี้นะคะก็มีเกณฑ์แล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคนเลยนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินจากแฟนคู่ครองคนรักนะคะรวมถึงมีคนช่วยเหลือ support ทางการเงินแบบที่ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยไม่ได้คาดหวังบางที บางคน มีปัญหาติดติดขัดขัดไปเอ่ยปากขำๆกับเพื่อนเพื่อนให้มาเลย ไปเอ่ยขำๆกับคนรู้จักเลยเนี่ยไม่ต้องเพื่อนก็ได้แค่คนรู้จักกันให้มาเลย ช่วยมาเฉยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ก็ไม่ได้ไปร้องขออะไรนะคะมีเกณฑ์ได้ในลักษณะนี้เข้ามาหรือบางทีไปบ่นกับแฟนอย่างเงี้ย เดือนนี้เงินไม่พอใช้เลยอ่ะฉันเผลอใช้เงินไปเยอะมากเลยนู่นนี่นั่นอยู่ๆคู่ครองก็โอนเงินเข้ามาให้ก็หลายๆคนก็มีเกณฑ์นี้นะถือว่าเป็นโชคไปนะคะถือว่าเป็นโชคไป แต่ก็ ถ้าใครเป็นสายเสี่ยงโชคจริงๆไพ่เขาแอบ ให้ energy หนึ่งมานะพี่หมอเห็นก็ แนะนำค่ะลองในวันที่ตัวเองรู้สึกแบบสบายๆอ่ะ แบบไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมากอ่ะแล้วไปซื้ออ่ะเดินผ่านแล้วอยากซื้ออย่างเงี้ยอันนี้พอมีลุ้นนะแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า โชคในลักษณะของการเสี่ยงโชคหรือแม้กระทั่งการได้ของนู่นของนี่ของนั่นมาการได้รับความช่วยเหลือใดๆมาแฟนโอนเงินให้มาเนี่ยมันไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่นะพี่หมอไม่ได้เห็นว่ามันเป็นเงินก้อนใหญ่แต่ว่ามันเข้ามาพอให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวยชื่นใจมันเป็น feel นั้นนะคะเป็น feel แบบ ได้มาพอให้แบบได้เอาไปใช้ได้เอาไป จ่ายในโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินเรามันเป็นอารมณ์นั้นนะคะก็สำหรับการเงินรวมๆแล้วนะคะชาวลัคนา การงานและการเงินสินะ ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องบอกว่าในส่วนของการงานถือว่าอาจจะ ไม่ใช่อาจจะค่ะขออภัยนะพยายามจะเลี่ยงคำนี้นะพี่หมอติดในชีวิตประจำวันนี่แหละต้องบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภถือว่าเป็นเดือนที่ต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เราไม่สามารถเข้าไป ควบคุมสถานการณ์ตรงนั้นได้แต่ยังยืนยันว่าชาวลัคนาราศีพฤษภ สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นบางจังหวะในเรื่องของการงานในเดือนมิถุนาเนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายนะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ก็ สามารถรับมือได้และออกมาดีนะออกมาดีก็แนะนำอย่างที่พูดไปในหลายๆ part นะคะพยายามมีแผนสำรองเข้าไว้ มีความยืดหยุ่นในการทำงานเข้าไว้นะคะ การงานเดือนนี้ก็จะออกมาดีนะ ในส่วนของการเงินนะคะ ถือว่ายังไปได้เรื่อยๆยังมีความคล่องตัวดียังอยู่ในสภาพคล่องทางการเงินที่ดีนะคะแต่เขาเตือน ถ้าเป็นการเงินเนี่ยเขาก็จะเตือนมาในลักษณะที่ว่ารายจ่ายจุกจิกรายจ่ายฟุ่มเฟือยค่อนข้างเยอะนะเดือนนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลอง มีแผนหน่อย <laughs> นะการงานเรายังมีแผนสำรองเลยการเงินเนี่ยก็ลองมีแผนหน่อยไหมวางแผนหน่อยไหม คิดให้รอบคอบก่อนใช้จ่ายอะไรออกไปจะได้ไม่มานั่งเสียดายทีหลังนะคะ ก็สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เดือนมิถุนา ส่วนตัวพี่หมอมองว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ ไม่ได้หนักเกินไปนะไม่ได้หนักเกินไปแต่ก็ยอมรับว่าจากหน้าไพ่มันก็ไม่ได้สบายเกินไปเช่นกันนะคะอย่างการงานก็มีหลายเรื่องให้รับมือเนาะ แต่เชื่อว่าพฤษภเอาอยู่แน่นอนถ้ามองจากหน้าไพ่แล้วนะคะประมาณนี้ยังไงก็ขอขอบพระคุณค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะที่อยู่ฟังถึงตอนนี้นะ ขอบคุณทุกการกดไลค์การกดแชร์การกดติดตามนะคะรวมถึงการกด Super Thanks มาให้ด้วยเริ่มมีการกด Super Thanks มาให้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ ฝากนะคะฝากให้ติดตามคลิป ความรักกับสุขภาพนะคะเดี๋ยวออกตามมาแล้วก็ใครยังไม่ได้ฟังภาพรวมครึ่งปีหลังนะคะไปฟังได้นะคลิปสั้นมากๆเลยคลิปภาพรวมครึ่งปีหลังเนี่ยสั้นพอๆกับคลิปเรื่องของดาวตรีเทพนะคะประมาณ10กว่านาทีนิดหน่อยอ่ะไม่ได้เยอะมากนะคะไปฟังกันได้ ก็ประมาณนี้ขอให้เดือนมิถุนายนนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านเนี่ยเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่โอเคมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแหละแต่ เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่นคงระยะยาวหรือว่า ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก็ขอให้ทุกคนรับมือกับมันให้ดีนะคะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนหากคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดต้องขออภัยชาวลัคนาราศีพฤษภล่วงหน้านะคะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ